พุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังพุทธังพุทธังสัมมาสัมพุทธัสสะเด้อบ่มีเพียงขาดสาธุมีเพียงสาธุ อืมมีเด้อเด้อ เจริญงานเด้อเด้อ
อืม คันเว้าเรื่องพญานาคก็งอกงอกแงงๆอยู่จะคืออืม
สาธุสาธุปู่
นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาวปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องทิ้งชักทิ้งอยู่บอกเรื่องทางหนึ่ง เออมาเป็นชักขีพยานเด้อพอเออลูกหลานได้ร่วมบุญนำกันอืมอ่าเจริญเจริญทุกๆคนนะลูกนะอืม
สาธุ
อ่าว่ายังไงว่ามาอืม ขั้นขี่ข้านว่าก็ว่างจากปึ้งปับปึ้งปับเด้ออืม
ที่แตงโม
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องอีนางแตงโมพารวยคือพารวยรู้มือแรงมือละมือนี่ทำใจไว้ก่อนอืมค่าก๋วยเตี๋ยวมันบูดมันไข่อืม มันก็เลยเอาว่าทั้นบ้านทั้นเมืองเขาอืม
มันบวชมันใครปู่
โอ้ ยอีพอเสียดายรอบมือไรเอาไหมอีพอเอามามือแรกอาหารแรกโอเคเดี๋ยวจัดให้อืม
ค่ะ ค่ะปู่
ถือว่าทำงานดีมีรางวัล เออขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยๆอืม
สาธุปู่
อืม
ร่วมบุญมา
อันนี้ก็ร่วมบุญมาเออชื่อว่าดวงปานีใช่ไหมลูกของดวงปานีร่วมบุญมาทั้งช่องอีรังแต่งหมูพารวย
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาแล้วลูกเด้อเฮงเฮงแล้วก็รวยๆสุขภาพแข็งแรงนะอืม
ค่ะในคลิปนี้
อ่าเอฟซียืมโอ้จะหกแล้วยืมจะหกเด้
ครับยัง
อมันอันตรายได้ยืม สวดโลกกลัวว่ามันปากบานยืมบาน
<laughs>
คือเป็นแต่คือเรียนเราลืมเนาะแต่ปากคนก็เป็นแต่คือเรียนปากข้ามก็เป็นแต่คือเรียนเด้อปากก็ได้
ครับผม ครับผม
โปรดสังเกตปากนะเด้อมึงอืมบานเพ้อเวอร์บักโลกว่ามันดอกเห็นแต่โง่อืม
ครับผม อืม
เออร้ายคือร้ายเสียง ผ่านทางช่องดึงเรารวยมากเนาะลูกเนาะอืมชื่อว่าหลายผู้หลายคนชื่อว่าจุรีรัตน์บุญมีอืม
ครับผม
หลายผู้หลายคนคือเสียงเรียงร่างเอาขาให้ลูกให้ร้านมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าขอให้เฮงเฮงรวยรวยได้อาหารเร็วสองทุ่มครึ่งได้สิบแปดและสิบเก้านะลูกน้องเฮงเฮง เออหาเก็บ
สาธุสาธุปู่
เก็บเข้ากระเป๋ามาแม่นะอืม
ของแตงโมค่ะปู่
<laughs>
อืม
ถวาย
เอ้ย
เอออันนี้ของอีนางแตงโมอีนางละอองดาวอารังถือ พ่อครอบครัวร่วมถวายอีพอได้ถามตัวตรง อีพอเปิดจะขี้เกียจรู้เรื่องหวัง อีพอว่าอืมแต่ว่าเสียที่บ่ได้คักก๋วยเตี๋ยวบ่เป็นหยังมือแรงเอาคักต้มไก่อืม
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ข้าวต้มไก่ติปู่มื้อแลง
คือกินต้มไก่ได้บ่า
มื้อแลง
อืม
ค่ะ ลูกกับ
ผู้ใดถือมาจำกับมาจำมา
ปั้นติ๊บนมอยู่ปู่
เพราะว่าคือกินต้มไก่อืมแต่ว่าอาอวยพรให้อีนางละอองดาว
ปู่ ปู่จ้าปู่
แตงโมก่อน
ปู่จ้าปู่
ปู
<chuckles>
มาจังไหน
จ้า ให้ติ๊บนางขาเหี้ยนกับไอ้นากน้อยอยู่จ้า
เออให้ตื้ออือนางขาเหี่ยกับอือนางหนักน้อยก็ว่าอืม
ค่ะ กับน้ายิ้มจ้ะ <chuckles>
เออ เอออวยพรก่อนเด้ออืม
จ้าปู่ <laughs>
อาหารมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลรองขอให้ทองไหลมาขอให้อือนางแตงโม เออผ้าคนห่างคนมือคนรำคนรวยเจ้าของกระรวยไปน้ำเขาแล้วลูกเด้อ
สาธุ
หามือหรือได้เขียนตัวไรก็ให้ออกตัวไรบ่เขียนก็ออก
สาธุ
เขียนให้มันออกแต่ตัวเขียนแล้วลูกเด้อ
สา
<chuckles>
ค่ะ
จ้าปู่
ใช้เบิ่งกัน ค้าก๋วยเตี๋ยวนางนักน้อยกับอีนางขายเงี้ยคนละห้าร้อยบาท
สาธุสาธุปู่
ฝ่ายคือโทษมาได้หลาย เดี๋ยวพอหาเรียกไปก็
<laughs>
สาธุ
เอาก็คือเอาก็คือเอา
ร่วงเด้อ อือ
คือปันกัน
สี่ปันกัน <chuckles>
เอาไปคือปันกันคือกับน้องเนาะ
ค่ะสา
น้องกับคือเนาะ
<chuckles>
อืม อีนางขาเหี่ยกับอีนางหนักว่าไปคือกับน้องกันได้ลืม
พี่กับน้องบ่ปู่
เออ ผู้นี้เป็นว่ามันเป็นน้องเลยผู้นี้เป็นพี่นะ
ครับ
ผู้นั้นเป็นน้องนะอืม
อืม
อีนางขาเหี่ยเป็นน้องนะ
ครับ
อีนางนางน้อยเป็นพี่เลย
ครับผม
อีนางนางน้อยเป็นพี่อีนางขาเหี่ยเป็นน้องนะ
ครับ
เขาได้ร่วมกันว่าเป็นพี่กับน้อง เข้าใจโอเคพี่กับน้องเนาะอืม
โอ้ ครับผม
พี่กับน้องกับท้องเดียวกันนั่นแหละ อืม อ่ะพอรับให้เราเด้ออีนางแตงโมเด้อพร้อมครอบครัวรำรำด้วยๆเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่จ้า
สาธุ สาธุ
หามือดื้อจ้ะอืมหมดไปบัด
โอเค
เออ
<chuckles> เสียงแขก <chuckles>
มีอันพ่อ
อ่าน
เออ
ค่ะคารวะค่ะปู่
เชียงแขกเชียงแขก
อ่าน
เออไอเชียงแขกอืมฟังอีนางหนักหน่อยขึ้นคาระวะให้อายเด้อเด้อว่าสั่นจะเป็นอายเขาเลยยืม
ครับ <chuckles>
ได้ยิน
อืมคือยืมมันละว่าแค่เออก็เอิ้นอายรู้จังค่ะ ว่าไงจักเทือเป็นอายเขาว่าเฒ่าจักเทือ
<laughs> ครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
ดีเลยจะเขียดด้วยเขาเอิ้นอาย
ดีใจ <chuckles> บ่เป็นหยังดอกปู่
เอออันนั้นก็อายแขกกับเชียงแขก
ครับผม
เพราะอีพอจะบอกให้ผมน่ารักหลายว่า
<chuckles>
เชียงแขกว่าเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออข้าระวะพอให้มือโขกมือราบแล้วลูกเด้อหมานหมานรำรำรวยๆให้สมได้เคยได้ขังอืม เชียงแขกมือกะเฮ็ดมาโดนเราได้เคยบุญนะ
ครับผม
พ่อเบิกบุญได้ไปจ้าปู่
อืม มาคือให้งวดนี่ล่ะ งวดแข่งมาดวงเราได้เชียงแขกก็ได้
ว่าสิไปอ้อนอยู่
แหงไปได้กระใจขู่ได้ลืม
ครับผม <chuckles>
อืม ว่าว่าสิไปอุบขูกอ้อยปลูกมันมันบ่มันงามมันได้อืม
เออ
เฮ็ดอาชีพเก่านั่นล่ะเด้อแขกเอ้ยแขก พอถือสมมานาคุณอยู่ดอกค่าขนมปังนั่นน่ะ เอาแต่ขนมปังมาเกิดคนมันเป็นจังซั่นล่ะ เอาจังคือเอาจังคือเครื่องแขกเอาจังคือ มือว่าชื่อชื่อผ่าอืม ไอ้เครื่องแขกก็คือไปแกะขนมปัง เออบอกแล้วอีนั่งหลักหน่อยบอกเครื่องแขกว่าเอาไปจากห่อเข้าใจว่ามันเป็นห่อมันบ่
ครับผม
ขนมปังต้องเป็นห่อต้องให้มันโคบคนได้เลย
ครับ
ถ้าบ่โคบคนบ่ได้เพราะว่าว่าชื่อซื้อผ่าลูกร้านไปหลายเลยไปแห่ต้นการับคือเนาะ
ครับผม
คือไปงานโปรยท่านว่าค่ะ
ครับ
อืม เออเล็กน้อยแห้งหลายเรื่อง เอาจังคือขั้นแก่ขนมปังบ่ครบอืมเนาะ เขากับบ่ได้กินทั่วถึงมันบ่อยู่
ครับ
บอกเครื่องแขกไป พ่อบอกมือเลย
ครับ
บอกเครื่องแขกว่า อีพอบอกว่าเอาไปจักร้อยเก้าสิบเจ็ดห่อ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดห่อแล้วลูกเด้อ
ครับผม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดห่อนะ เป็นทุราทุรังแล้วเด้ออีนางหนักหน่อยฟังดู
ค่ะปู่
มันถือว่าท่านได้เร็วเนี่ย ต้องบอกไว้เขาเห็นบ่ท่านแล้วลูกเด้อ บอกเครื่องแขกไว้อืมเด้อเครื่องแขกเด้อ แต่เรื่องพอบอกว่าร้อยเก้าสิบเจ็ดห่อน่ะ
<chuckles> ครับ
ค่ะปู่
อืมอย่าลืมเด็ดขาดลืมบ่ได้ ขั้นผู้ใดลืมบ่ได้เพราะว่าคนมันหลายมันต้องแก้ไขทั่วถึงตัวลูก
ครับผม
อืมเนาะ
ครับ
เนาะลืมเนาะอืม
ครับ
มันเป็นจังค่ะ อืม อ้าวว่าคือของผู้ใด
เอฟ ซี จ้ะปู่ พี่บัวกับเสก
เอฟคือว่า
จ้ะ
อืมผ่านมาทั้งช่องคือน้ำกองกอนน้ำท้องหรือน้ำนัด นัดอะไรเนี่ยเขียนหยังนี่เขียนมาทางนี้ก่อนบอก นางอีหยังเพียผู้ใดเพียอีกเพียนภาบอก
จ้ะ
โอ้นางละเอียด มีหอดละเอียดมีหอดละอ่อนมีหอดกันยารัก มีหอดนางยุวดีมีหอดทิ้งใจป่าคือโท มีหอดนางสาวโชเฟีย มีหอดโชเฟียว่ะ
จ้ะ
นายขมิ้นป่าเขาก็เป็นตะยานแต่ขมิ้น เป็นตะเครื่องขุนนางนุกูล โอ้หลายหลายเรื่องอันนี้หอดหกทุ่มกับว่าแล้ว
ครับ
เอาพอถือดูไทยแล้วลูกเด้อ
จ้ะปู่
เออให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้ลูกร้านเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระที่ได้ร่วมสร้าง ไปเรื่อยๆพ่อก็จะให้ลูกหลานไปเรื่อยๆพ่อจะรูดรูดเฮงเฮงรวยรวยแล้วลูกเด้อโชคโชคหมาหมาลูก อ่ะ รับให้เรียบร้อยแล้ว ใบนี้เหลือค่ะ
เดี๋ยวของลูกกับบักเสกปู่
เหลือสัญญากันอืมถึงว่าอีนั่งก็ก่อยแต่คนละครึ่งว่าครึ่งอีหรือคือเพราะว่าบ่ครึ่งจังได
จ้ะ หักหักทุนไว้ถ้าต่อทุนจ้ะปู่
นาน เอาไว้แต่ทอ
สองหมื่นแบ่งกับปู่คนละหมื่นจ้ะปู่
พ่อเอาไว้แต่ต่อทึ่งเลย
จ้ะ
ไม่เป็นไร พ่อบ่ใจคือใจดำปานนั้นดอกอีนั่งก็ก่อย
เอา ค่ะเอาไว้ต่อทุนมื้อแลงได้อีกก็สิแบ่งปู่อีกจ้ะ
อืม แว่งอีกวะ
แบ่งอีกจ้ะปู่
ที่ได้กินว่าต้มไก่ขอทาน
นี่จ้ะจานของลูกจ้ะปู่
เดี๋ยวอืม
ขันลูก
หูจักยุ่งขัน อืม อ่ะขอให้อีนั่งกอกอยมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาอายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญได้ต่อยอดอีกเด้อลูกเด้อต่อขึ้นอีก อ่ะ
จ้ะ
เอามาบางนี้กัน อันนี้กัน
ของลูกให้
อีนาง
มิติ
วิไลวันนามสกุลกองกอยอืมพร้อมกับบักเขียเอกนามสกุลควงหูนาง ถวายหนึ่งหมื่นบาทถูกถามตัวตรงกับปู่ตาอีนางนักน้อยกับอีนางขายแค่คนละ
หนึ่งพันบาทจ้ะปู่
แบ่งครึ่งก็พอละ
<laughs>
อยากยึดเรียกว่า ไปคือไปคนโอ้ยอันนี้
สาธุค่ะปู่
โอ้ยอีนางหนักนอนโอ้ยอยากหัวขาหัวปวด เออจังทันล่ะ ได้ก็แบ่งปันกันไปดูไปกินเนาะ
ค่ะ
เออดูกับพ่อเดี๋ยวดีเออ ห้ามอิจฉาเด้อ อิจฉาอีนั่งหนักหน่อยบ่ได้เลยก็คงอยากเป็นนางน้อยเนาะถือเนาะ ก็จะขี้เกียจเนาะ นางคือคือก็ได้เงิน เรียกกับบ่ชื่อ อีพอบ่ให้ชื่อ
เป็นกำลังใจครับปู่
ให้ว่าฮักแต่อีนั่งหนักหน่อย บ่ให้ลงทุนจักบาท นั่งคือคือก็ได้เงินค่ะเขาขายค่าน้ำบักพร้าวเนาะ เขาเรื่องน้ำบักพร้าวแค่ มันก็ได้จึงเห็นบ่เพราะว่าขันเรื่องน้ำบักพร้าวหวานได้รู้กันนะ
ครับผม
อืม มันเป็นจังคืออีนั่นก็ก่อน
ค่ะปู่
ต้มไก่
จ้า
เอาแต่คือต้มไก่คือสัญญากันบ่
จ้า
สัญญากันมือแรกบ่
จ้า
คนละครึ่งอยู่บ่
จ้าคนละครึ่งอีกจ้าปู่
เอาแต่คือให้บักเขือเอกเป็นผู้ไปหาไก่มาต้ม
ครับปู่
โอเคบ่บักเขือเอก
ครับ
ไม่ชวนรวมร้านงาน แล้วมาขับคือๆแล้ว ออกซอยแล้วเห็นว่าขาไก่
<laughs>
ไปหาอยู่อย่างนี้แต่ว่าเอาเงินมาไปไป โอ้บักเขือเอกมาเปิดก็คือมันกองกอง ว่ายอมโจกคือของเจ้าของ แต่ว่าต้มแล้วกินเมื่อไรก็พอ เออ ไอ้คนมักตับเด้อว่าสั่นบอกเมียน่ะแหม เออมักตับกับใจมาก อันตีมันให้อีพอแล้วกับหัวพันว่าจะคือก็บอกเสียเออมาทั้งเป็นจัง
นี่จ้าปู่ค่าต้มไก่
เออจังคือพ่อบอกกันได้ เออให้มันได้จังคือเห็นไหม ข้ามบ่ได้คาไก่มายืม มันเว้ายาก
ครับ
เออขั้นใดมาจำจังคือมันก็เว้ากันได้หรืออันใดก็ได้
ครับผม
พ่ออารมณ์อารวยไปหรือเนาะยืมเนาะ
ครับ
เท่านี้ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายดอกยืม
ครับ
เออก็ดีกว่าบ่จกจักบาท อันนี้ก็ไม่จักพอเอามา ถ้าอยากกินต้มไก่เอามาจักหาลูกผัดวานี่ หมายว่าได้เลยบักเสียอีกจะไปหาเออเด้อ เอาจังคือ ฉันได้กันบักเสียเอกเป็นผู้ไปหาไก่มือแรกเอาจักตัวหูจักบักไก่มือ
ครับ
จัก
แรก
จักตัวปู่
ตัวปู่
สามตัว
อืม
สามตัว
ตัว
ขั้นว่าเอามาหอดถามมา ลูกร้านบ่ได้กินน้ำ
ครับผม
อืม
ลูกร้านก็มีแต่ผู้อยากกินน้ำเนาะ ต้มไก่บ้านผมยื้อยื้อ
ครับ
เอาใช้ใบบักขามอ่อน เอาใช้อันนั้นน้ำมันจะนัวน้ำนัวน้ำมันเด้อ
ครับ ครับหลายอยู่ปู่ อั่นยายข้าง
หมอนึงกับหมดเนาะยืม
ยายข้างบ้านบอกว่าไปเอาโลดเพิ่นว่า
เออว่าอึบว่าอย่างเนาะ
ครับ
พักกระถินขางรั่ว
ผักกฐินข้างรั้ว
งอดพักกระถินนั่นเหมือน
ใบม่อนก็มีเดะปู่ใบม่อน
เออใบม่อนก็คือตัว
ครับผม ใบม่อนก็มี
กินเราก็เมาเด้อ
<laughs>
เอาจังคือ
ปูสิสั่งไก่
ครับผม
ไก่สามตัว
ครับ
ฉันยากกันแล้วนะ
จ้าปู่
ให้ไปหามือแดงให้มันได้อืม ไก่สามตัวแต่ว่าหูจักว่ากิโลละจักบาท
กิโลจักบาทปู่
แพงไร
อืม
เออคือคือว่าเราแพงบาท เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปใช้ใช้ใช้ก็มาถามพอดูใช้
โทรศัพท์
อ๋อดูนี่ เออมองเห็นไหมได้เดี๋ยวโอ้ผู้ใดถือหัวดีชอบป่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเขียว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออีนางอยู่ฟังแล้วบ่ลูก
<laughs> บ่กล้าไปสวนฮวกติปู่
โอ้อีนางเขียว พอมือ เนี่ยให้ให้คือเรื่องเดียวเนี่ย รกขนพง ไก่เหมือนไก่บ้านนะลูก สามตัวลูกทางด่วนนะลูกเด้อ ให้มันทันรอบสองทุ่มครึ่งมาลูกให้มันทันให้มันทันว่า
เอาไก่ผู้ไก่แม่ล่ะปู่
ฮะ
เอาตัวผู้ตัวแม่
เอาทั้งสาม
เอาทั้งสาม
ยี่สิบสาม
เอาไก่สามตัว
อืม
บักเสียเอกคือออกไปเอา เออไปกับอีนางดาขอดนั่น ได้พ่อเบาขันหนาแล้วอีนางผมดึงแดง ดากไม่เนี่ยเออไม่ไม่ไม่ เออว่ามันเอาเมียใหม่ว่าค่ะ อีนางเขียวว่ามันบักเสียเอกเอาเมียใหม่มาได้ผู้เก่าว่าค่ะขายของเดี๋ยวบอกหวานก็ถูก เออจะไปซื้อลูกค้าจะปากลูกเขาถือจะเงินแล้วลูกเด้อเขาถือว่ามาชื่อเขาอีกเด้ออย่าไปหาว่าว่าลูกค้าดากเงี้ยก็ตามเขาลูกหัวแดงหัวงอกจะเป็นหยังเป็นหยังแล้วหัวเขาเป็นหยังเออใช้ช่องใช้เขามือกันเขาใช้รถข้างจะคว้างมือกับจังชื่อของตัวลูกอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขาเออของแท้นั่นละบ่เป็นของปลอมเลยเอามาถือขายไก่หรือมันถอดจังไหนจังมาถอดไปพอโทษมาทางไก่บ่ได้ให้เราขวัญคนดูที่ขายดีๆว่าแบบนี้ไม่ขั้นแขวเขาเห็นยังเขามือเขากระทือกันตัวของแท้นั่นนะ
คือสอง
บ่เชื่อไปกระถามเบิ่งถ้าเชื่อบ่เชื่ออีกถอดมาแปลเบิ่งดูว่าจังไงสงสัยมันดูดีบ่แม่นของแท้หรอกว่าค่ะ
เนี่ย
อีนางเขียวมาเป็นคนจังซี่ลูกได้ไปหาเว้าแล้วลูกแล้วมันสิบ่ได้ขายของอืมได้ไปเว้าเรื่องลูกค้ากันยังว่าโอ๊ตเอาเขาสิได้เงินเว้าแต่ก็พอเท่านี้เขาสิเป็นจังไดเรื่องของเขาเขาสิใช้หานิ้วกับเรื่องของเขาลูกจะปากจะปากขายเอาเงินมันนั่นน่ะเออสามตัวอืมเออแม่รกคนพ่อลูกรกคนว่ากับแพ้ได้ไหมขี่มันนั่นแหมที่มันช่างร่วมกันจังไหนโคนมันน่ะเออใช่มันเอาขี่ออกนั่งไปเด้อลูกเด้อเออรีดออกรีดไข่มันออกเอาขี่มันออกนั่งที่มันช่างขี่แล้วมันขนาดตัวมามาเป็นเจ้าขี่มันร่างมันก็ได้ว่าถือเลขแหมว่าช่างเอาหลายๆบอกไปบอกใช้ช่องมาหลายว่าช่างมาเป็นเจ้าช่างบอกเสียเลขถอดถอดถอดเขาเขาโกงราคาเห็นบ่อืมบ่บ่ทับเป็นตอนดอกเอามาเป็นโตนั่นละอืมเขาถือว่าทับเอาเราเอาแต่ไข่น่ะข้างในมันน่ะควักออกมาอันใดมันเป็นขี้มันนั่นน่ะไปถอดคักถอดเนี่ยไตมันน่ะขี้ก็ปี้ออกทันตัวโอ๊ยก็ยังบอกยากบอกยากนะแม่ค่ะอืมว่าว่าว่ากูหันว่ะอืมจะไปหาช่องคนขายของดีๆมันเท่าใดเดี๋ยวนี้ถามตัวนะมันเท่าใดถามตัวเอาเราจักบาทเบ้าดีๆลูกเบ้าดีๆเอาลูกเราจักบาทก่อนร้อยเจ็ดสิบว่าร้อยเจ็ดสิบพูดลูก โอ้ยมาเพื่อนเถอะ ลดลงได้บ่ลูกลดได้บ่ เอาเอาเอาก็เอาเอาก็เอาขั้นบ่เอาก็บ่ได้เดี๋ยวถามตัวสุดท้าย
จ้าปู
ถามตัวสุดท้ายอ่าโอเคเด้อ
สามตัวสุดท้าย
เออเดี๋ยวบอกเสียเอกคือไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
บ่เกินสองทุ่มครึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้มันเรียบร้อยแล้วล่ะขี่มันห้ามทาง โลละร้อยเจ็ดสิบเออเอาเอาเท่านี้ละเปลี่ยนเงิน เอาตู้ตู้ตู้ เบาง่าย เบากับแม่ค้าแม่ขายโตรักโตเรียเบาขวัญคนพร้อมเลย ขายกับบ่ขายดีดี งานไปแล้วเบิ่งเบิ่งดูพอเบิ่งดูว่าค่ะ อีนางนี่มันใช้ช่องแท้บ่ถึงว่าค่ะอืม รับปากนะว่าจะเบาขวัญเขาอืม แล้วแต่เขาถือใครตัวมันหนักรับเขาคือหนัก ตกลงมือแรง ไปเอาไก่มาถามตัวบักเชื่อพอทางเรียบร้อยเออ
จ้าจ้า
อีนั่นก็ก็จัดการได้บ่
ได้ได้เรียบร้อยจ้าปู
เออถ้าต้มแซ่บมือรางวัล
จ้า
โอเคโม
จ้า
โอเคบ่อีนางแตงโม
จ้าปู่
กินน้ำมูบ่ดัง
กินอยู่
คือว่าปาก
บ่ปาก
คืออักเอาผู้เดียวใช่ไหม
กำลังเข้าหัว
อืม ไปจังถึงว่าลูกหลานกัน ยืมยืม
ครับ
โลละร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
ต่อบ่รถ
ต่อบรถบ่ปู่
เขาว่าไก่บ้านอีโพขี่ก็เอาออกว่าค่ะ
ไกลบ้าน
เออมันเป็นไก่บ้านไหม
ครับ
ขี่ว่าให้มันติดเลยเขาว่าอืมเฮ็ดดีหรือพอขั้วดีหรือเอาเอาเอาร้อยเจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาช้างตัวได้
เอาสามตัว
เอาช้างตัวให้มันได้แล้วลูกเด้อ
โอ้โอเคครับ โอเคครับปู่ครับผม
โอเคเนาะลูกเนาะเข้าใจเนาะ เออมือแรงไปเอาบักเชื้อเอออ้าวบัดนี้คือที่ได้กินน้ำบักข้าวแล้ว เออเพราะว่ามันได้สามตัวเลย ใครรู้บัตรคือที่ได้กินรู้ดอกบัตร โอ้ยมันคือขึ้นหนักเนาะ ขึ้นหนักคือถือขั้วเนาะขี่ขี่มันว่าค่ะ
ครับผม
คือไปขึ้นหนักเองนะบางทีเออให้ติ้วอีกแล้วไปหอดเอาจักคือให้ติ้วเอาจัก จักบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จักบาทปู่
อืม อืมเขาว่าขั้วหนัก ติ้วก็เอาแค่เลยบอกคือเอาเก้าสิบเจ็ดบาท
อืมเก้าสิบเจ็ดบาท
สิบเก้าสิบเจ็ดบาท
โอ้ยจะมันหนักเนาะอ่ะอ่ะตกให้เขาดูเด้อบอกเชื่ออีกหลายก็นางรู้หรอก
<laughs> ครับ
เก้าสิบเจ็ดเด้อ
ครับ
ให้ติ้วไหม
ครับ
อืมเก้าสิบเจ็ด ค่าไก่โลละร้อยเจ็ดสิบอืม
ครับผม
อันนี้เก้าสิบเจ็ดอืม
อืม
อันนั้นโลละร้อยเจ็ดสิบอืม
<laughs>
เนาะ นั่นหวานอีกแล้ว
อืม
ทั้งใช้ถึงได้ตื้ออีกเรื่องมืออื้อน่ะ อืม หวานอีกหวานอีกอีนั่นกองกอ
จ้าปู่
หวานอีกแม่นบ่ปู่
หวานอีกแล้วหวานอีกแล้ว เถือยืมหวานอีกแล้ว
ครับผม
เอออ่ะอวยพ่อให้ลูกให้รักเอาแค่นี้จะเอาเราเอาหลาย
ครับ
อืม
จ้า
ผม
วันที่สิบหกจังหวัดกันเราเรา
จ้า จ้าปู่
เอาให้ลูกรักมือสุขมือรักมือสุขมือมัดอายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญทุกทั่วหน้านะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยๆเอาไปด้วยกัน
สาธุ
น้ำมือแรกนะลูกเนาะ
สาธุปู่